ได้
ฮะ
โปดาตัวโปดาตัวโปดา
ฮะอ้าวฉี่ของแม่ทำไม เฮ้ย โอ้ยฉี่ของแม่ทำไมเนี่ย
แม่
ใครฉี่ของแม่
ทำไมคุณแม่
ของใคร
คนดู
อ่าขี้ตู ฉี่ของแม่ทำไม
คนดู
ของใคร
ดู
เอานะ <laughs> ลงไม่ได
อื้ มอืม
หมูลงไม่ได้
อืม อืม
เรียกพ่อรับไหมพ่อจ๋ารับหน่อย
ไม่ได้รับไม่ได้รับ
ไม่รับนะนั่งหัวแล้วเนี่ย
ไม่ ได้รับไม่
เรียกพ่อจ๋ารับอะ
ได้รับ พูดดัง
เออ
ก็อยู่งั้นน่ะ
เสียงหน่อย
อยู่งั้นน่ะดีแล้ว
เสียงหน่อย เรียกผู้จ๋าเอาผู้จ๋า
พูดดัง
ลงไม่ได้เหรอ
ลงไม่ได้
ลงมาสิ ลงมา
ก็ลงไม่ได้ทำไมเซอร์จังอ่ะ
ดูลงไม่ได้
ทำไมถึงลงไม่ได้
ดาอุ้มดาอุ้ม
อุ้มไม่อุ้มหรอก ลงเองนี่
ดาอุ้มดาอุ้ม
ลงเองจะได้ ลงเองจะได้เก่ง
ดาอุ้มดาอุ้ม
ลงเองจะได้เก่ง
ดาอุ้มดาอุ้ม
ลงเองจะได้เก่ง
ลงมา เออ หินหลัง
ลงมา หันหลังสิ
ไปจุ่มดง
หินหลังลง
หันหลังลง
ไปจุ่มอุ้มไปจุ่มอุ้ม
หนูหันหลังสิหนูหันหลัง
หนูไม่ดันดัน
ไอ้ยิ้มเกิน
ครับผม
ยิ้มยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวย
บายบาย
ยิ้มสวยก่อน
ลงไม่ได้ ลงไม่ได้บ๊ายบาย
ฮะ
ทำตาหวานก่อนทำตาหวานก่อน
ไม่ต้องน้ำได้ไว้ที่ใคร
ฮะ
ที่ใคร
ไหนขี้ใครอ่ะ
ที่นู่น
ไม่ไปจิ้มขี้ใครมา
หนูจิ้มนู่น
เหรอ
นี่ตีนเหยียบตรงนี้สิ
หันหลังสิ
หินหลังลงลูกหินหลัง
นะอย่าอุ้ม
ไม่อุ้มหรอก
ช่วยด้วย
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานเหรอเอ้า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 อุ้ยเอ้ยยิ้มหวานก่อนอุ้ยอุ้ยเออเออกลัวตะขาบปะ
นาวดาไม่ต้องอุ้ม
เออหันหลังลง เออ
ไม่ต้องเอาอมดู
เอามาดิ
อ้าว ลง
โธ่โง่